สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านของผมอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่สามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน อี เอ็ม เอส แบบลงทะเบียนนะครับปลอดภัยหายห่วงพี่ๆคนไหนไม่สบายใจสามารถรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือละแวกใกล้เคียงนะครับก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบคุณครับแหวนเพทายตัวเรือนทองเคหน้าปาหะเพทาย สิบจุดแปดสาม กะรัตประดับด้วยเพชรกุหลาบและเพชรเกสรรวม หนึ่งจุดสองหนึ่ง กะรัตน้ำหนักรวม แปดจุดสามเก้า กรัมราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับวงนี้เป็นแหวนเพทายที่สวยมากนะครับเพทายมากับไซส์ที่ใหญ่มากนะครับชิ้นนี้ไซส์เพทายนี่เกือบสิบเอ็ดกะรัตนะครับหาค่อนข้างยากนะครับเพทายไซส์ขนาดนี้เพทายเนี่ยปกติเขาก็เล่นไฟเยอะอยู่แล้วนะครับเขาเล่นไฟประมาณว่าน้องๆเพชรเลยนะครับถ้าไซส์ไม่ใหญ่มากจะแยกลำบากนะครับว่าเป็นเพชรหรือเพทายนะครับแต่มาไซส์ขนาดนี้เล่นไฟเยอะแน่นอนครับสีเพทายสวยนะครับสว่างนะครับเป็นสี sky blue นะครับมาพร้อมกับเพชรเกสรและเพชรกุหลาบนะครับขนาดเพชรให้มาเยอะนะครับกะรัตกว่านะครับชิ้นนี้ด้านบนเป็นเพชรเกสรนะครับด้านล่างเป็นเพชรกุหลาบนะครับเพชรสวยสะอาดนะครับตรวจเช็คกันนะครับว่าตำหนิน้อยมากถึงน้อยจริงๆชิ้นนี้มีความพิเศษนะครับเป็นงานโบราณด้วยนะครับสังเกตได้จากลวดลายเขานะครับว่าเป็นลวดลายงานโบราณแน่นอนครับทางร้านเช็คตรวจสอบแล้วนะครับว่าเป็นงานโบราณสวยนะครับชิ้นนี้หาค่อนข้างยากนะครับงานโบราณสภาพสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้ตัวเรือนอยู่ในสภาพสวยงามนะครับชิ้นนี้ตัวเรือนสวยนะครับสภาพสมบูรณ์แบบนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชิ้นนี้สามารถนำไปชุบทองได้นะครับถ้าพี่คนไหนไม่ชอบสีเนื้อแหวนสีเนื้อนี้นะครับชุบทองก็จะสวยเด่นไปอีกแบบนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับชิ้นงานนะครับแต่ความจริงเนี่ยงานโบราณเนี่ยเขาก็มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับสภาพเดิมเขาก็สวยงามอยู่แล้วนะครับคนมองเขาเห็นเขาก็รู้นะครับว่าเป็นงานโบราณนี่นะครับตัวเรือนสวยนะครับความจริงไม่ต้องชุบก็สวยอยู่แล้วนะครับเพชรสวยเพทายใหญ่คุ้มค่าแน่นอนครับชิ้นนี้เล่นไฟดีแน่นอนครับใส่ออกงานนี่เด่นมากแน่นอนครับรับประกันนะครับนี่นะครับเป็นเพทายแท้สี sky blue นะครับขนาดเพทายตรงตามใบเซอร์นะครับ มาพร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ สินค้าทุกชิ้น ตรงตามเงื่อนไขรับซื้อคืนหมดนะครับ ขอแค่เพชรกับพลอยอยู่ครบนะครับ พี่ๆจะใส่บ่อยแค่ไหนจะเลอะแป้ง เลอะเครื่องสำอาง เลอะคราบสารเคมีต่างๆ รับซื้อคืนหมดนะครับ ขอแค่เพชรอยู่ครบ พลอยอยู่ครบ สภาพแหวนไม่บุบไม่เบี้ยวมากจนเกินไปรับหมดนะครับ ชิ้นนี้สวยนะครับ ใส่เด่นออกงานเด่นแน่นอนครับ งานใหญ่ใส่ได้สบายเลยนะครับ วงนี้ เป็นงานโบราณเพทายไซส์ใหญ่ เพชรกะรัตกว่า ชิ้นนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ จะเข้ามาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับตัวสินค้าได้หมดนะครับ สามารถต่อรองราคาได้บ้างนะครับนิดหน่อย สินค้าชิ้นนี้สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้นะครับ นี่นะครับใส่นิ้วเด่นมากโหเม็ดใหญ่มากนะครับ ชิ้นนี้ ใส่ยังไงก็เด่นครับชิ้นนี้ ออกงานใหญ่สบาย เพทายเล่นไฟดีมากนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้าพูดคุยสอบถามได้นะครับ สามารถต่อรองราคาได้บ้างนิดหน่อยเฉพาะบางชิ้นนะครับ พี่ๆคนไหนดูคลิปวิดีโอย้อนหลัง ไม่ว่าสินค้าชิ้นไหนก็ตาม เก่าแค่ไหนก็ตาม พี่ๆสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เผื่อสินค้าชิ้นนั้นจะยังอยู่ ขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชม ขอบพระคุณครับ